แต่ถ้ากายในทางของการนําไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการที่เราฝึกอยู่กับอริยบทการยืนเดินนั่งนอนของเราในขณะที่เคลื่อนไหวเวลาที่เราคิดอะไรไปนอกเหนือจากสิ่งที่เราทําอยู่เนี่ยเราก็ดึงมันกลับมาโฟกัสในเฉพาะในสิ่งที่ทํามันก็จะทําให้เราเนี่ยลดอาการคิดมากลดอาการฟุ้งซ่านตรงนั้นได้นะคะแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีจิตฟุ้งซ่านคิดมาก ไม่ตกกังวลอย่างไงดีครับโอ้ตอนตอนนี้คนเป็นโรคนี้กันเยอะนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยหลายๆเหตุการณ์ในในชีวิตนะคะทั้งสภาพเศรษฐกิจนะคะทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคระบาดที่เข้ามาแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพทางด้านพวกเศรษฐกิจอะไรพวกนี้มีผลกับการคิดมากนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นอาจจะมีปัญหาทางด้านครอบครัวเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเกิดปัญหาพวกนี้นะคะจิตมันจะคิดเยอะคิดมากแล้วไม่สามารถอยู่ความคิดได้นะคะแม่จะพูดตามหลักการพระพุทธเจ้าท่านสอนก่อนนะคะเวลาที่เราเราคิดมากเนี่ยพระตถาคตค่ะท่านตัดให้เราเปฏิบัติตามนะคะก็คือการทําสมถะนะคะสมถะก็คือการนั่งสมาธินั่นแหละคะ่ะการนั่งสมาธิเนี่ยมันจะสามารถทําให้เราเหยุดความคิดความฟุ้งซ่านเนี่ยมาอยู่กับกายนะคะกาย กายในที่นี้เวลาเรานั่งสมาธิมันก็คือการที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกนะคะเวลามันมีความคิดไปเราก็ดึงกลับมาที่ลมนะคะแต่ถ้ากายในทางของการนําไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการที่เราฝึกอยู่กับอริยบทการยืนเดินนั่งนอนของเราในขณะที่เคลื่อนไหวเวลาที่เราคิดอะไรไปนอกเหนือจากสิ่งที่เราทําอยู่เนี่ยเราก็ดึงมันกลับมาโฟกัสในเฉพาะในสิ่งที่ทามันก็จะทําให้เราเนี่ยลดอาการคิดมาก รดอาการฟุง้งซ่านตรงนั้นได้นะคะถ้าเป็นมากๆแม่อา์ก็แนะนําว่าให้ทําสมาธิสมาธิก็คือที่เรียกว่าสมาธานะคะสมาธาเนี่ยจะเป็นเหตุทําให้ถ้าเราฝึกมากๆนะคะนั่งสมาธิมากๆเนี่ยตัวราคาค่ะมันจะดับได้นะคะมันจะลดลงแล้วถ้าแถมว่าถ้าเรานั่งสมาธิแล้วนะคะเราสามารถพิจารณาความไม่เที่ยงของจิตที่มันไปมันไปคิดมากแล้วมันก็ดับหรือดึงกลับมาที่ลมได้แล้เ,เห็น ว่าจิตอ่ะมันเกิดขึ้นนะคะมันไปแล้วมันก็กลับมาได้อย่างเงี้ยมันก็จะพลิกเป็นมุมของวิปัสสนานะคะก็คือการเห็นได้ด้วยปรรยัญญาคือการเห็นเกิดดับนะคะตัวตัววิปัสสนาเนี้ยยิ่งสุดยอดเลยถ้าเราเห็นจนถี่นะคะจนทําให้เราเลิกยึดมั่นถือมั่นกับตัวขันห้าได้อะคะ่ะคือเห็นความไม่เที่ยงจนเราเบื่อหน่ายใครกําหนัดจนเราเห็นแล้วว่าตัวขันห้ามันไม่ใช่เราเมื่อไหร่เนี่ยตัวเนี้ยก็สามารถ เป็นตัวที่สามารถทําให้เราออกจากโลกสมบุรณ์นี้ได้เลยก็คือสามารถละอวิชาได้นะคะตัวทั้งสมถาะาทั้งวิปัส,สนาเนี่ยมีคุณอุปการมากนะคะในการออกจากสังสารวัฏในการหลุดพ้นค่ะก็เดี๋ยวลองทําวิธีนี้ดูค่ะค่ะ